สวัสดีค่ะ มาวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เอากุมารทองมาให้รับชมกันนะคะ อันนี้เป็นกุมารทองของวัดสามง่ามเนาะ จังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นกุมารทองของหลวงปู่แย้มเนี่ยค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นฐานสาม นี่ สวยมากเลยค่ะ น่าจะจัดสร้างประมาณปีห้าห้าเอ็ดนะคะ อ่า รุ่นนี้ตามตำราหรือตาม คนที่บอกเล่ากันมาก็คือ จะจัดสร้างแค่เพียงหนึ่งร้อยแปดองค์เท่านั้น สวยและหายากมากๆค่ะ ดูค่ะ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยค่ะ ด้านข้างเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ อ่ะ เห็นไหม ด้าน ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ รอยจาน ก็จะเนี่ย จางหน่อยนะคะ เก่าตามสภาพเลย เนี่ยค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ นี่ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ ด้านฐานเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ นี่ เก่า นี่ นี่ นี่ค่ะ อืม สวยแล้วก็หายากมากๆ นี่ สวยงามมากค่ะ อ่า กุมารทองวัดสามง่ามค่ะ อ่า มีบูชาไว้เกี่ยวกับค้าขายเมตตามหานิยมค่ะ ค้าขายดีไว้เฝ้าบ้านหรือเฝ้าร้าน นะคะ ไว้เรียกลูกค้าเนาะ งดดราม่านะคะ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อะไรเงี้ย แต่บ้านเราเชื่อเนาะ นี่ค่ะ สวย หายากมากๆเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ